ครับสวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอนครับเมื่อนี้ ตลาดนัดหนองกุง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามครับ วันนี้นัดวันที่ 4 กุมภาพันธ์ปี 68งัวหูซื้อว่าสีล้นสนามนะครับน้องมื้อนี้เนาะ พี่น้องอยากซื้ออยากขายกันมาได้นะครับ ตามวันเวลาผมแจ้งไว้นะครับเนาะ
เด็กสมบูรณ์ครับเด็กสมบูรณ์
ตลาดนี้ก็เปิดกันถึงวันที่ 4
ที่รถด่วนครับ
9 19นี่ครับ นับไปหามือเลยครับนับไปหามือ วันนี้กับผ้ายางเบิ่งบรรยากาศภายในสนาม งัวเข่างัวกำลังเข่าครับ อยู่ในสนามอยู่ถนนยังหลายโตอยู่ครับอยู่ในถนนยังหลายคันนะครับรถพันเขามา
เจ้าของรถนะครับเข็มคิดนะครับ9845
ช่วงนี้ก็วุ่นวายจักหน่อยครับเพราะงัวกำลังลงสนามนะครับเนาะ งัวกำลังลงสนามพวกซื้อก็ซื้อ พวกห้อยเวียดก็หลายครับ ทางภาคกลางก็มาหลายครับ รถ10 ล้อพ่วงนี่เป็น10 คัน 20 คัน นี่อย่างเสียนะครับเนาะนี่ ในห้อย ในห่างมาหลายครับ ก็ต้องลงรถ ไปหาลักผูก นี่ครับ ผู้นำต่อกับนำต่อด้วยครับมัน น้ำซื้ออันนี้ก็น่าจะอันนี้ซื้อแล้วครับนี่ ซื้อแล้วก็ขึ้นรถแล้วนี่ครับนี่ มาแตะเสาซื้อแตะเสาขึ้นรถไว้เลย กำลังลงครับกำลังลงนี่ มาหอด รถกำลังเข้ามาหลายนะครับรถอยู่ถนนยังหลายคัน นี่คันนี้ก็กำลังมาหอด กำลังเสียวลงครับ โอ้มีแต่งวดเถิกตัวใหญ่ตัวนี้ไหม มีแต่บักเถิกตัวใหญ่ๆ หมูฉีดสีเหล่ๆแดงๆครับขายแล้ว แม่สาว ม่านบ่ครับนี่ม่านบ่
บ่มานดอกเสีย
จักบาทครับราคาจักบาท
22,000
นี่22,000อันนี้แม่ลูกโอ้ตัวลูกแม่ลูกใหญ่ๆหนาก็มีได้พี่น้องนี่ แม่ลูกใหญ่ๆก็มี มาเบิ่งงัวโอ้ตัวนี้ขาวจนพูน ขาวลำพูนบ่นี่ ขาวจูนพูนเลยครับขาวลำพูน หนา นี่คือหนานี่ครับนี่ เราจะมานำกันครับสองแม่นี่ แล้วงัวคุณดีเติบครับนี่
1388ครับ1388ชลบุรีเชิญครับครับผมสามปาม ขยับรถออกด้วย
มันนี่ย่างเบิ่งบรรยากาศ บ่ทันกล้าย่างพานะครับงัวหลายโพด นี่บักเทิกบักเทิก
บอยไม้หอยหยิบ276ครับเชิญครับทีมงานอีสานใต้ รถคันนี้ผมบอกว่าถอยไปก่อนนะครับ
เป็นของทุกปีแม่นราคาสนาม
ถอยไปก่อน
ทุกปีมันเป็นทุกปี
มันไปยังไม่ได้
วันนี้เศรษฐกิจยัง
แม่ลูกลูกเทิก ลูกน้อยๆอยู่
ตัวนั้นเพิ่นขายแล้วตัวอีคู่กัน8,500
แม่ลูกนี่บ่
มันจอยเนาะ
แม่จอยขาดน้ำเลี้ยงอยู่นิดนึง
แม่นบ่มีหยามีแต่เฟียงค่ะ
แต่ว่า ก็ตามราคาอันบ่
แม่นค่ะ
ราคาเท่าไหร่
15,000ต่อได้
อ๋อ 15,000 ต่อได้ลูกแม่เด้
แม่นแม่นค่ะ
ลูกแม่แม่ก็สูง130
ขาดน้ำเลี้ยง
30กว่าเนาะ 15,000ได้พี่น้องต่อได้เด้นี่ ยังเพิ่นเอา <laughs> มาคมเดียวนี่บ่
แม่นค่ะ ยังเพิ่นได้ขายอยู่
เฮ้ยน้องนั่นขายหมดแล้ว
มาครบเดียว
โอ้ เจ้านี่เอามาคมเดียวเพิ่นได้ขายครับนี่ 15,000นี่ครับเนี่ย อาศัยว่ามันถูกเนาะ อาศัยว่าราคาถูกด้วยครับเด้อขาดน้ำเลี้ยงอย่างน้อยผู้ที่ไปหากำไรครับเอาไปขุนข้าวเดียวใหญ่ขึ้นมานี่
แม่น
พี่ขึ้นมาก็เป็นกำไรเนาะ
แม่นค่ะ
ตัวร่องนี่อีก <laughs> ตัวร่องนี่อีก
ขาดน้ำเลี้ยงบ่มีหยา
เอาโทรมาต่อเอาตัวโทรมาบ่ได้
0611
0611
507
507
903ค่ะ
903นี่นะครับเด้อ
เอาผลใหญ่งัวควายนำเด้อค่ะ
รับผลง่ายงัวควายกะเบอร์นี้เนาะ
ค่ะ
ผู้ใดสิซื้องัว
กิโลละ
ขายงัวบ่มี
18 บาท
รถรับส่ง ทุกกิโล ทุก
กิโลละ18 บาท
โอ้โล18 บาท ครับพี่น้องโลละ18 บาทเด้อเข็นไปใช้กระซ่างกันบ่
เร่งรัดเวลาเลยครับสำหรับท่านที่อยู่ในไพ่นะครับเร่งรัดเวลาเลย
อยู่วางนี่มีแต่งัวเถิกตัวใหญ่ๆ
นะครับอย่าให้เราได้บริการสะพานบ่อยครับ
อันนี้ก็แม่ลูก มันหาย มันหายติ เฮ้ย บ่หาย ผมบ่กล้าไปเลยเนาะ กับลูก แม่ลูกเนาะ แม่ลูก ลูกแม่ติ
แม่ลูก ลูกผู้
ลูกผู้ ลูกผู้ นี่ อันนี้นะก็แม่นแม่ลูกนี่
ว่าหลายครับ
แม่สาวบ่ครับนี่ นี่แม่แยกลูก
แยกลูก
แม่ลูกดิ แม่ลูกกันบ่ตัวนี้ โอ้ ไปเลย ไปเลยครับ ไปเลย โอ้ วุ่นวายจักหน่อยเด้อครับเด้อ <laughs> วุ่นวายแหน่จักหน่อยครับ ไปนะ ไปนี่ คือบ่ย่างไป เออ โอ้ แน่น แน่นครับ มื้อนี้แน่น
ขายจักบาทซ้ำนี่นะ ขายจักบาทตาซ้ำนี่
ก็สิวาง
มันอ้วนสิ
หมื่นกว่าบาทนี่ตัวเนาะ อ่ะ ไอติม ไอติมก็มี
ขายไหมจ๊ะ ขายไหม ไอ้ป้อมบอก
ป้าเอาไปน้องเจ้าว่ะตัวใหญ่
เออ มาทางนี้เริ่มห่างๆ นิดๆ ครับ งัวเขาบันถึง ไม่มีแต่หายเลยครับ งัวมื้อนี้ งัวมื้อนี้มีแต่หายๆ เลยครับ อยู่โซนบนหายๆ ครับ ผมบ่กล้าย่างผ่าเลยมื้อนี้ แล่นตำกันมานึ่งมื้อครับ เสียว เอา ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เบิ่งบรรยากาศนำขอบๆ ไปเอาเนาะ
แจกน้ำเย็นอีกบัดนี้ว่าหนาวหนาว
ฮ่มสาฮ่มนี่ ปลูกไว้เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยครับนี่ นี่ นี่ โอ้ย ตันครับ งัวกำลังเข้ากันหลายพี่น้อง งัวกำลังเข้า นี่คือความวุ่นวายของสนามครับ วันนี้ โอ้ คันบางใหญ่เข็นมาคันเดียวตัวเดียว <laughs> เห็นว่าตัวเดียว ว่าผูรอๆ เลย นี่ครับทยอยเข้ามาเรื่อยๆอยู่เด้อครับนี่ นี่ครับ ทยอยเข้ามา อีกจักหน่อย ในห้อยก็เต็มแถวนี้ครับ
สมบัติทองคำขาวครับสมบัติทองคำขาวกต5713มหาสารคามครับเชิญเลยครับ
ทยอยเข้า กำลังเริ่มทยอยเข้าคือกันครับยังหลายคันครับนี่พนักงานเขาเจ้าก็เช็ด เจ็บไปไปที่พี่เลยครับ นี่ปิกอัพพ่วง โอ้ชาเล่ บักเถิกดำๆแม่อยากลูกโบ้ชาเล่ตัวนี้ไหม เครื่องเงามันหนักเป็นตันตัวนี้ชาเล่ตัวนี้บักเถิกเนี่ย นี่ไหมพี่น้อง ตัวนี้ใหญ่ยาวอีหลีเลยนี่ ปื๊ด พอพันธุ์ที่คักหน่อยเนาะ เนี่ย โอ้ ถึงใหญ่ถึงยาว นี่ก็คือหน้าตลาดนัดนะครับเนาะ ก็สิมี10 ล้อพ่วงจอดเรียงรายกัน ล้อขึ้นงัวครับ นี่ครับ เป็น10 คันไปแล้วครับนี่ตลาดนัดเต็มนะครับทุกคันนี่เต็ม ครับ งัวนี่ออกจากสนามนี่หลายอีหลีนะครับตลาดนัด เต็ม ยังได้โฟม ผู้ใดมีงัวคอก รถคอกงัว นี่นะครับเด้อนี่ ปูพื้นรถคอกงัวปูคางครับนี่ มาทุกนัด นี่ก็น่าจะมาจากสุพรรณบุรี เต็มรถแล้วครับ10 ล้อคันนี้ เต็มรถแล้วไม่ต้องว่าเถิกตัวนี่ไหม ไม่ต้องว่าผูน่าจะไปคุ้นเนี่ย ไปคุ้นงัวเนื้อครับเนี่ย ครับมื้อนี้ก็พาเบิ่งบรรยากาศที่ซื้อแล้วพี่น้องเนาะบ่ได้ถามราคางัว ว่าผมก็สิฟ้าวไป ถ่ายคลิปอีกเนาะครับเนาะตอนเที่ยงนี่ เดินทางตอนเที่ยงไปหาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับเนาะน้ำหนักขอกครับ เอาสำนีก่อนนะครับพี่น้องพอหอมปากหอมคอ